สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับกับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้เนี่ยผมอยู่กับเป้เด็กนะครับ เป็นเป้ตัวใหม่น่ารักจริงๆแล้วก็ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ หรือคนที่โตแล้วก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือ Vardag สิบหก ลิตรนะครับผมก็เป็นเป้ใบเล็กๆนะครับสำหรับเด็กใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมเดี๋ยวฟังก์ชันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมตัว Vardag ตัวนี้นะครับมีขนาด สิบหก ลิตรนะครับเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ผู้หญิงผู้ชายเด็กใช้ได้หมดเลยนะครับผม ด้านหลังของตัว Vardag เนี่ยก็เป็นสายสะพายที่ค่อนข้างยาวนะครับข้างบนมี buckle กระดุมที่เราเอาไว้เก็บสายนะครับเมื่อเก็บสายเนี่ยทั้งสองฝั่งนะครับผม มันก็จะคล้ายๆเหมือนตัว Kanken นะครับที่เราสามารถจับตรงนี้ได้แล้วตัวสายตัวนี้เนี่ยก็ไม่ห้อยลากติดกับพื้นนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่องซิปอยู่หนึ่งช่องนะครับช่องนี้เนี่ยก็เป็นช่องโล่งๆไม่มีอะไรนะครับเป็นช่วงกระเป๋าหน้าช่วงนี้หมดเลย area นี้นะครับมีโลโก้ Fjallraven อยู่ทางด้านนี้นะครับช่องหลักเนี่ยครับพอเปิดออกมานะครับก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะครับข้างในเนี่ยก็จะมีช่องใส่ถุงน้ำหรือใส่ของจริงๆถ้าใส่ตัว Mac Air สิบสาม นิ้วครับก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีแผ่นโฟมอยู่แผ่นหนึ่งนะครับเราสามารถดึงออกมาได้นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับบนแผ่นโฟมเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยนะครับว่าเป็น seat pad นะครับเป็นแผ่นสำหรับรองนั่งก็ถ้าเวลาออกไปแล้วไปเดินป่าหรือไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วต้องนั่งพื้นเนี่ยก็สามารถเอาแผ่นตัวนี้มานั่งเป็น seat pad รองได้นั่นเองนะครับผมตัว Vardag เนี่ยผลิตจากผ้า จี เทาซัน นะครับตามแบบฉบับของ Fjallraven เลยก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความทนทานไม่ต้องห่วงใช้ตั้งแต่ลูกคนนี้ยันไปถึงหลานก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่าผ้ามีความแข็งแรงมากๆนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวเป้ Vardag นะครับก็เป็นเป้ไซส์เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับถ้าชอบและถูกใจนะครับอยากจะมาลองดูของที่ร้านก่อนนะครับก็มาได้ที่ร้านเลยร้าน The Puffin House เนี่ยตั้งอยู่ที่ BTS โพธิ์นิมิตรทางออกที่หนึ่งนะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกอยากสอบถามข้อมูลก็สอบถามข้อมูลที่อยู่มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ